นี่ไงที่มีไดโนเสาร์ไง
รถไดโนเสาร์ด้วย หนูแกะไม่ได้
ไม่แกะยังไงแล้วแกะไปแล้ว
แกะได้อะ
เอาเอาทำทิ้งขยะนะ ไปด้วย ไปเลย ไป
สัตว์อะไร มด มดอะไรมดบากจีนใจ
อืม อืม
ใช่หนู
เออ อืม
การกินกินน้ำโค้กเยอะน้ำโค้กสีนี้ไหมใช่ไหม
ใช่
เนี่ยก็อันนี้ก็พอใช่ป่ะหนูกินเยอะมันก็เลยเป็นสีนี้เลยเห็นป่ะมันไม่แดงไม่อะไรเลยเห็นไหมอืมแล้วก็ลำไส้หนูอ่ะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย
ถ้า
ถ้ากินน้ำอัดลมเยอะอะกินน้ำโค้กเยอะอะ
เห็นไหม
ถ้าใครกินน้ำเปล่าก็จะเป็นสีแดง
สีขาวใช่เป็นสีแดงสวยๆเลยลูก
อืม
สีแดงแบบนี้ไหม
เออ
นี่เห็นไหม
อะไรลูกทรง
อืม
นี่นะ อะไรให้ดู
รู้หรือเปล่าเล่นยังไงอ่ะ
รู้ว่ามันได้ยังไง
รู้เหรอ โอ้ทุเรียนยังไงอ่ะใส่ทรงกลมทำไง
ทรงกลม
ทรงกลมทำไง เป็นวงกลมยัง
เป็นวงกลมแล้ว
เป็นวงกลมยัง
นี่
แม่จะไปดูเลือดอีก
ลูกสาวจะไปดูเลือดอีก ขอดูละ
<laughs> ไปเป็นพยาบาลเหรอ
นั่นนั่น
ดีจะได้เป็นพยาบาลได้ไม่กลัวเลือด
นี่ ไปดูเลือดอีก
โอ้นี่อะไรดูไหม
แมลงมีกระดูกสันหลังไหมครับ นี่อะไรบอกก่อนนี่อะไรตัวอะไร หอยใช่ไหมไม่มีกระดูกสันหลัง
หอย
นี่อ่ะ
ปลา
ปลามีป่ะไหนกระดูกสันหลังมีตรงไหน นี่
ไม่มี
นี่เออปลามีก้างไงลูก เอาเลยเลย อันนี้มีกระดูกสันหลังไหม
ไม่มี
ไม่มี อันนี้มีกระดูกสันหลังไหม
มี
มีอ่าไป อันนี้อ่ะ มีไหม จิ้งจก มีไหมเนี่ยเนี่ยไม่มีอะไรหรอก
ไม่มี นี่แหละ
อืม อันนี้เบบี
มีเลย
มีดิลูกอืม อืมอ้าวเหมือนกันหมดแล้วเมื่อกี้เราผ่านอันนี้มาแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ผีเสื้อไงเมื่อกี้ที่ดูอ่ะ อืมไป
แม่หา
ขา
อืม
อ๋ออ๋อห้องสไลเดอร์
อืม
<laughs> เอาได้นะ
แม่มด
อืม
ไม่ใช่มด
โอ้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มด
อะไรอ่ะอโน
สัตว์ดึกดำบรรพ์เหรอ
มาโล โนมาโลคาริส
อ๋อเป็นเสา
อืม
ไอ้เจ็บอันนั้นอะไร
อืม
หาหา
โน่นภูเขาไฟจะระเบิดแล้ว
ไปเดี๋ยวแผ่นดินจะไหวแล้ว
สไลเดอร์งับฉัน
อุ้ย
เอาเดี๋ยวให้นะเดี๋ยวให้นะ
โอ้ยนะ
ลูกช้าง
นอนหัวลูก
ช้างแมมมอส
แมมมอส
ช้างแม่มดเฮ้ยตั้งตั้งไปเลย แม่
อืม
อย่าไปนู่น
หอย หอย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 
ออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
โอ้
โอ้ยอย่าไปโดนนะลูก มันเป็นโฟมโฟมที่อยู่
อ้าว
ไป
แสดงว่าโดนคนทำลายไปเยอะนะ
แตกแล้ว
ใช่
แม่ออกมามันแตกแล้ว
เด็กทีม
แม่มันแตก
สงขี้สงสัยกันคนละคน
อืมไป
แม่ แล้วหนูอยากไปดูอะไรอีกอ่ะ
เนี่ยเราเดินเนี่ยโอ้โหแมลงเยอะเลยลูก
ได้
แม่ซึ่งตัวพ่อมีสามตัวมีกระต่ายหูยาวกระต่ายหูเทียมแล้วก็กระต่ายหูสั้นแท้ตัวแม่ก็เหมือนกันรู้เปล่าเดี๋ยวเราจะมาจับคู่ว่าพ่อกับแม่คู่วันไหนเราจะได้ลูกเป็นตัวอะไรบ้างโอเคไหม
อืม
อ้าวเอาพ่อพ่อเป็นกระต่ายหูสั้นแท้แม่เป็นตัวอะไรดีเป็นหูไหน
เอาเอานี่นี่
หูนี้อ้าวโกดนี่โอ้ได้เลยหูยาวเทียมหูยาวเทียม ลูกตัวที่สี่ก็หูยาวเทียมหมดเลย
แม่นอย่างนี้เลยเหรอ
ไป
ก็ประมาณนี้แหละ
ไหน
อ่าพ่อพ่ออะไรพ่ออะไร
แล้วถ้าพ่อชากับแม่ปุ้มอ่ะก็จะเป็น
พ่อตัวไหน
พ่ออะไร
ในสองตัวนี้เหรอ
ใช่อ่าพ่อเป็นหูยาวแท้
อ่าพ่อเป็นหูยาว
อ่า แม่เป็นหูอะไร
แม่เป็นหูนี้
อ่าแม่ต้องให้ต้องให้น้องบีมแม่
นี่ นี่
แม่เป็นผู้หญิงอ่ะ
อ้าวนี่ก็เป็นหูยาวแท้หมดเลยเพราะว่าพ่อก็เป็นหูยาวแท้แม่ก็เป็นหูยาวแท้เข้าใจป่ะเออถ้า
อ่า
ฮะ
พ่อถ้าแม่ถ้าพ่อเป็นหูยาวแท้แม่เป็นหูยาวเทียม ลูกก็จะได้หูยาวแท้ยาวแท้ยาวเทียมยาวเทียม อืม
ต่อไปแล้วหนูกดเลยนะ
อืม
กดอันนี้แม่
อืมอ่าแม่หูยาวแท้พ่อล่ะ
พ่อผู้ชายอ่ะพี่บูมเป็นคนกด
อันนี้ไปแล้วอ่า ก็ได้เหมือนกันหูยาวแท้ยาวแท้แล้วก็ยาวเทียมยาวเทียม
อืม
มีลูกสี่ตัวก็จะเป็นหูยาวแท้ยาวเทียม
แล้วถ้ามีลูกตัวเดียวอ่ะ
ก็ยาวแท้
แม่แม่
กระต่ายมีลูกกี่ตัว
นี่
ไม่รู้
อ้าว
ไม่นะ
ป่ะ
นึกว่ารู้
เราก็เห็นมันมีตัวหนึ่งมั่งสองตัวมั่งสามตัวมั่ง
อะไรอ่ะ จะบอกว่า
อันนี้เหรอสาหร่ายสาหร่ายก็อะไรนะ
แม่อยากไว้
นี่อะไรข้างในไม่รู้ ไม่รู้ก็ไปดูสิครับ อย่าตอบว่าไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว มันเดี๋ยวมันกัดเอาหรอก
แม่เราอยากได้กินแล้ว
พี่บูมลองไปจับดิ
ไม่ชอบ
พี่บูม ลองมาจับหน่อย
แม่นี่เหรอ
เออนั่นแหละของจริงเลยน่ะน่ะน่ะของจริงเลยน่ะ อืม
อยากกินอะไรอ่ะ
ห้ามเล่นนะครับห้ามเล่นนะครับ
อย่า เดี๋ยวกระจกแตก
โอ้นั่นนะเนี่ยลุงเขาบอกว่าห้ามเล่นนะครับห้ามเล่นนะครับ
อืม
สายตามันก็จะหาในสิ่งที่มันสนใจ
แอะเบา
อันไหนมันไม่สนใจมันก็ไม่ดู อันนี้มันเห็ดจริงนะอ๋อหรือทำมาให้เหมือน นึกว่าเก็บตัวอย่างมา
หนูอยากรู้ว่าไหนหนูกดอันนั้นไม่ใช่กดเล่นแบบนี้ค่ะ
อันนี้บ้านเรามีเนี่ย เห็ด
อันนี้อะไรเห็ดอะไร
อ๋อ เห็ดเห็ด อะไร
เห็ดอะไรล่ะ อันนั้นเห็ด
เห็ด
หูหนูเสวย
ใช่
ของจริงแท้ๆเลย
ไม่ใช่ของจริงธรรมดานะแท้ๆเลยนะ
อ่านก่อนอ่านก่อน
อันนี้เขาห้ามขึ้นไปใช่ไหม
ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้เหรอ
โอ้พี่บูม
จริงไหม
จระเข้เอ้ย
ของจริงไหม
เนี่ย
จริง นู่น
ของจริงไหม
จริง
อ้าวแม่มันมีจระเข้ด้วย
อันนี้ของจริงที่มันตายแล้วลูกเขามาสตาร์ฟไว้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตะไม่ใช่จระเข้นะอันนี้ตะโขง
ไม่ใช่จระเข้แป้ปิดแล้ว ไม่แม่ไปจับสัตว์นะ มัน
มันต่างกันลูกจระเข้มันจะต้องปากใหญ่กว่านี้
โอ้ยงูตกใจหมดเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าไปจับมันถ้าเห็นงูแล้วเราต้องหนีด้วยลูก
มันคล้ายกัน ไม่ใช่ให้มันตกใจ
อืม
งูตัวใหญ่ด้วย
อืม เอ้าอันนี้มันอยากให้ช่วยหรือเปล่าเนี่ย มางี้มางี้
แม่ ใส่ด้วย
อืมมีงูใหญ่อะ
โอ้โห
อ้าลงมา มันไม่ได้ของจริงนะอันเนี้ย
ได้ อ่าสวัสดีพี่ช้าง สวัสดีพี่ช้าง อ้าว
นี่ว่ามันตายแล้ว
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มันคืออะไรครับ อืม มันความรู้สึกว่า โอ้ โอ้เสียงโค้งมาก อันนี้คือเขา เขาไม่ได้
และทุกคนสนุกกับการค้นพบ เรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ สัมผัสหน้าจอเพื่อให้น้องกีตาร์เป็นผู้ช่วยส่วนตัวได้เลย
ดาดีอยากไปไหน กดที่พี่บูม
นี้นะเอาไปแค่ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนู้นเราดูแล้ว
น้องกีตาร์เป็นผู้ช่วยส่วนตัว
นี่
สามารถสัมผัสหน้าจอน้องกีตาร์เพื่อรับบริการได้เลย
เดี๋ยวอันนี้อันนั้นเราไปมาหมดแล้ว โอเค ไป คือคือสำนวนชวนดูโครงอันนี้ก็คือสำนวนชวนดูโครงอ่ะ ตรงไหนต่อเนี่ย
อย่าจับ
ไม่เอา
ตามน้องกีตาร์ไปยังมุมสำนวนชวนดูโครงได้เลยพี่ๆท่านอื่นโปรดรอน้องกีตาร์สักครู่นะเดี๋ยวน้องกีตาร์จะมารับอีกครั้ง
โอ้กวางเขางัว นี่กวางฟักโน กวางเรนเดียร์ก็มีนะ นี่ตระกูลกวางนะ
เจมบอก
เขามูสนี่มันมาจากมันมีหรือเมืองไทยอะหรือว่ามันเป็น
เขาก็มาจากตรงอื่น อืม
ไม่ชอบ ไม่ชอบหนูหนาว
ลืมบอก อะไรนะว่าไงนะนี่นี่
ไม่
โอ้โหค้างคาวแม่ไก่ภาคกลางตัวขนาดนี้เลยเหรอค้างคาวแม่ไก่อ่ะ
มันก็จับดองไว้หมดเลยเนี่ย
อืม
แม่มาดูนี่
ค้างคาวแม่ไก่ตัวขนาดนี้เลยเหรอ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แม่มาดูนี่แม่มาดูนี่
นี่เล็กนะ
เหรอ
มีอีกนะ
เตา เตา ลองไปดูนู่นนะ นี่เห็นไหม
มันต้องใช้กระจกส่องขนาดนี้เลยเหรอ
ก็มันตัวเล็กไงถ้ามองงี้ก็ไม่ค่อยเห็นรายละเอียดใช่ป่ะ
อืม
อืม
น้ำสีไม่แพง
น้องบีมน้องบูมอย่าทำอย่างนั้นลูก
ใส่ใจรายละเอียดมาก
ดูมันนี่
อืม
ดูแล้วแม่มันจะสนใจมากกว่าลูกอีก
โอ้ มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
อืม
แม่ชอบผ่าตัดกบ
ไป
อ้าวคุยอะไรกันเนี่ยโอ้โหนี่ เห็นอะไรก็ไม่รู้นะคนนี้
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวไม่อยู่ด้วยแล้ว
นี่ นี่ก็ร้อยมือมั่งอะไรมั่ง
นี่ก็อะไรมั่ง
เพราะว่าคนเราถ้ามีมือบอลมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ชอบ
ช่วยกัน โอ้ ไอ้นี่หัวหน้าเผ่าเนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี้ย
หนูหิวอ่ะ
เนี่ย หัวหน้าเผ่า นี่นี่ ไอ้นี่ลูกน้อง ดู ดูแกนี่ลูกน้องแน่ๆ
สาระอะไรไม่มีเลยแกเนี่ย
อ๋ออ๋ออันนี้เมียหัวหน้าเผ่าใช่ใช่
ไม่ใช่เหรอนะ
อ้าว ก็มันจริงก็ดูไม่ยากเองดูคนปั้นนี่นะเอ๊ะ นี่คือหัวหน้าเผ่าครับนี่ นี่ อ่ะอันนี้ลูกน้อง อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปรถเรากันแล้ว รถเราจอดอยู่ตรงนี้ไงไป
หนูอยากมัน